ใช่ไหม
มา
อืมแต่ว่า
อันนี้
อะไรอีกพี่
เอา มาแล้วเนาะ
เอากี่คลิปเนี่ย
เรากี่ปีเจอกันครั้งหนึ่งอ่า เจอแล้วครับเจอ YouTube ชื่อดำโวยแล้วเมื่อกี้ถ่ายเขา
สอง
แต่เราก็ไม่ยอมครับเราหน้าด้าน
หกคลิปแล้ว มาอยู่ตรงนี้แกได้หกคลิปแล้ว
จนแบตหมดอ่ะจุย โอ้ยตักของเขาเลย
อุ้ยกระเมนเตอร์จุย
คนสวยครับแต่ว่าชอบจุย
ขนาดชาร์จแบตยังสู้ถ่ายเลย
เนาะมันหาได้ที่ไหนคนเราการรวมตัวของ YouTube ชื่อดังครับมาของบ้านตรวจแล้วก็สุรินทร์ครับอย่าง ดินด่วนครับถือว่าล้านกว่าซับครับมีที่ไหนครับแถวบ้านเราเนาะ สุดยอดครับนี่ไอดอลครับ
ไอดอล
ไอดอลผมเลย
ไม่ได้ไอดอลนะ
ไม่ได้ไอดอลไอดอล
ไอดอลไอดอล
พี่วุฒิก็กำลังสัมภาษณ์พี่วงเนาะเรื่องของประวัติและก็ความเป็นมา
คนสุรินทร์
พี่วุฒิก็จะได้ช่วยเหลือเรื่องของการสื่อออกไปเพื่อใจบุญเพื่อขับรถตามทางในของเต็มทำไงพี่วุฒิ เขาแจกให้ไงขับไปเออนี่ของพี่วงพี่วงเขาเอาให้กระถ้วยถังกระมังหม้อมาให้เด็กเอาไปได้ไหมทีนี้จะยากตรงนี้แหละพี่วุฒิ
ได้ ผมว่าต้องเพิ่มขนาดรถ
ใช่แล้ว
ยากอีก
นี่เราเครื่องก็นอกดี
เออ เอาก็เปลี่ยนเครื่องใหญ่กว่าเดิมอีก
เดี๋ยว
โอ้
เออ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้รวบรวมเงินน่ะแล้วก็ซื้อรถแต๊กๆให้แกขับเลย
เอออ่ะ
อืม
ไอ้รถแต๊กๆสามสูบไป
แกขับ
ไอ้แตกๆนะ
เนาะ
นั่นแหละ
ไอ้สามสูบอะ
เออ
วางเครื่องใส่ได้พอดีเลย
เดี๋ยวเราต้องถามแกก่อนที่แกขับเป็นไหมล่ะ
ผมว่าแบบนี้แหละมันเอกลักษณ์ของแก
ไม่ก็เหมือนกันเอามาพ่วงใส่แบบนี้เลย
ถ้าเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อหน่อยเดี๋ยว ถ้าได้เครื่องดีๆเนาะ
ใช่ใช่ครับนะเผื่อพี่วุฒิลงคลิปนี้ไป
เปลี่ยนล้อใหม่ ใครใครที่มีล้อไม่ได้ใช้เอา
จะ อ่า
ก็เอามาให้แกหน่อย
รถเก่งนะของรถเก่ง
เนาะ อืมใครที่มีมีล้อแบบไม่ได้ใช้งานครับก็เอามาให้แก
อันนี้ยางน่าจะเท่าแบบซูมูรุที่เขาใช้กรุงเทพเลยด้วยเนี่ย
ใครที่มีของเหลือๆไม่ได้ใช้ก็เอามาให้แก
ยางเล็ก ขอบสิบสี่
ใช่ต้อง
ประมาณนั้น
ขอบสิบสาม
สิบสี่สิบสาม
ขอบสิบสามเท่าไหร่นะ
นะ ตอนนี้ก็วันนี้เป็นรวมพล
ห้าห้าสิบ
เสี่ยวสุรัตน์เอาพอดใช้ชาติไปเลย
รวม เจย อ่ารวมพล YouTube ชื่อดังที่มาช่วยพี่วงกันครับ
พี่ ตอบเพจไง
เพจเพจ
ใช่
ผ่านแล้ว
นี่เขาผ่านแล้ว
ไปดูใน YouTube ก็มีดิ
นี่
ผมพิมพ์ไปแล้วมันไม่มี
มี
พิมพ์ว่าอะไร
วิธีกรอกบัญชีรายได้
ทำไมผมค้น
เออมี
มันเหมือนกันกับ YouTube เลยใช่ไหมที่พี่ทำอ่ะ
อะไรนะ ต้องต้องต้องค้นหาชื่อว่าอะไร
วิธีบอกบัญชี
เพจ
เพจ
วิธีกรอกบัญชีเพจ
ต้องเอาล็อกเอาใน YouTube ไป
เปิดไฟ
ว้าผมมาแล้วนะ
วะเนี่ยเพิ่งครบหมื่น
เมื่อกี้ ออกมาจากหน้างานผมครับ
ผมเพิ่งครบหมื่นต้องรอข้อความก่อน
มันให้กรอกเลยดิ
กรอกเลยก็กรอกวะ
มันมันมีแบบว่ามันต้องกรอกไกลนี่ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมมาให้พี่ดู
ไปที่นั่นไปที่ Google Chrome
เอ้ย เป็นโคม
แล้วก็ไอ้
ความมีน้ำใจของพี่วุฒิดินด่วนครับที่เอื้อเฟื้อให้กับน้องๆ YouTube ช่องใหม่ๆครับ ใครทำอะไรเป็นท้าพี่วุฒิครับพี่วุฒิผ่านมาหมดแล้วครับ เรื่องทุกอย่างครับ แนะนำน้องๆแนะนำช่องเล็กๆอย่าง ทีมงานน้องใหม่เนาะกำลังมาแรงครับชายบ้านนา
เดี๋ยวหมดยัง
อันนี้คงไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ก็น่าจะได้ทำคลิปกับพี่ๆน้องๆแถวนี้นะครับแล้วก็เอากำลังใจช่วย
เดี๋ยว
พี่วงเนาะ
นี่
กำลังใจช่วยพี่วงก็
เออ
รออะไรครับ
ขึ้นที่แรกมัน
รออะไรอยู่
ขึ้นมาให้ตั้งค่าเรา เราก็กรอกตามนี้อะไรไม่ ไม่เป็นตัง
พี่วงจะหันกลับไปทางไหนถ้าเสร็จรอบนี้
ก็ว่าจะลงไปทางนี้นะครับ
เรากรอกอันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
แต่ว่าผมมีตังค์เขมรหน่อยนึงว่าจะ
ลง
ไปที่
ไปแลกก็มันเหมือนจะไกล
การสร้างรายได้
อืม
เนาะ
มีตังเขมร
อืมว่าจะอยากจะไปแลกไว้ใช้
เลขเขมรนะ เอาได้ตังเขมรไม่ใช่
แลกเอาตังค์ไทยแล้ว
จุย <laughs> เอาไปได้ตังเขมรมาจากไหน
<laughs> ได้มาจากอรัญ
อ๋อเขาจ่ายไปตังเขมรหรือเขาให้
ไม่ไม่ ตอนผมไปอรัญเมื่อห้าปีที่แล้วผมไปเก็บได้
ค่าการรับเงินนี่หรอ
อ๋อได้เป็นล้านเลย
เยอะไม่ใช่มันก็เป็นเงินอาจจะเป็นเงินเศษอะไรเขาเนาะคนรวยอะไรเขาไม่ไม่ใช้
อ๋อ
มันขึ้น
เพราะมันเป็นเงินเก่าเนาะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเรากดราคาตั้งค่า
ถ้า อย่างเป็นคนรวยเขาก็ไม่ใช้เขาใช้เงินไทยอะ
อืม ตอนนี้พวกเราอยู่ในช่วงของการรออะไรเลยพี่เนาะ
ครับ
เอฟ ซี ก็กำลังจะส่งอะไรมาเมื่อกี้ได้
แต่ใจผมก็อยากประกอบเลยแต่เขาว่าเขาจะส่งอะไรมาก็ผมก็ต้องรอ
หมื่นหมื่น
อ๋อพี่วงก็ต้องรอเนาะเผื่อได้ของดีพี่วงเนาะ
ครับ
ความ
ก็อยากให้มัน
รออีกสักนิด
ข้อความมันจะส่งมา
ได้ใช้นานๆนะ
ให้มันจบทีเดียวไปเลยครับนี่ฮะ
ครับ
เอฟ ซี ก็ใจดีมาใจดีช่วงท้ายครับใจดีก่อนที่เขาจะประกอบก็เลยต้องรอเนาะ แล้วก็สื่อที่ มีประสิทธิภาพก็มาถ่ายให้แล้วเมื่อกี้รับรองพี่วงได้รถใหม่แน่นอน
อ๋อได้รถเก่าก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ขอให้เสร็จ
เนี่ยท่านใดที่ใจบุญครับถ้าผมมีทุนทรัพย์ผมซื้อให้ใหม่เลยครับจริงๆผมยังไม่รวย
ผมอยากใช้อย่างนี้ใครยังไงก็
ถ้ารวยผมเปลี่ยนให้พี่วงใหม่เลยเนาะ
ได้แล้ว
เอาแบบพอเพียงเนาะ
อ่าใช่ครับพอเพียง
เราไม่ใช่เป็นคนรวยอะไรที่จะโอ้หรู
อ๋อ
สาวุธ
อะไรหรอก
ครับ
บอกแป๊บเดียวรู้เลย รู้บอกว่าจะดูยูทูบครับ สาวุธก็มีแต่งี้แหละเวลาจะให้ทำอะไรให้ดูยูทูบเอาดูยูทูบเอา
แนะนำเขาแนะนำเขาแนะนำ
แนะนำหน่อย
ทำเองมันจะ
อืม
อย่าง
ได้เป็น
ใช่นี
แต่เราจะให้คนอื่นทำให้
่
นั่นแหละ
ใช่ไม่มีวันเป็นนะพี่เนาะ
พี่ขนาดยู
พี่ก็ต้องพึ่งในคนอื่น
เออ
อืม
ขนาด YouTube ผมยังกรอกผสมภาษีไม่เป็นผมยังทำจนเป็นอ่ะ
ยืมแต่จมูกคนอื่นหายใจใช่ไหมถูก สร้างคอนเทนต์เองหน่อย
เนี่ยอ้าว นี่เจอพี่วุฒิดินด่วนว่าซะแล้วครับอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
พี่วุฒิต้องไปดูแน่นอนครับถ้างั้นไม่รู้หรอกใช่ไหมฮะ
เออพูดเล่น
พูดจริงก็ว่ามาครับพี่เนาะ
ไปเลย แรงนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปโน่นก่อนเด้อ
ครับครับพี่ครับพี่เดี๋ยวผมตามไปครับ ขอบคุณมากครับนี่ฮะขออนุญาตถ่ายพี่พุทธแล้วเมื่อกี้ขออนุญาตแล้ว ถ่ายได้ตลอดนะครับขอครั้งเดียว ถ่ายเลยครับถ่ายคนดัง อ่าพอมีโอกาส ครับลืมตาอ้าปากได้กับเขามั่งเนาะ <laughs> โอ้
อย่าไปทักว่ะ
แน่ ดูสปอร์ต โอ้
ชายบ้านนา
จอมงัดดราม่าเนาะ ชอบทำให้มีเรื่อง
อยู่กับชายบ้านนา
ถ้าถ่ายแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีคนดูได้ช่องผู้ชาย
อ้าว ต้องแบบ
ต้องแบบว่าดราม่าใช่ครับ
ให้เขาด่า อืมผมด่าไหมผมของขึ้นเลยนะผม <laughs> คนนี้ใส่เสียเนาะ บางทีเราจิตใจนักเลงเนาะอืม
โอ้ยผมนี่เจอเต็มเต็มขนาดแต่
โอ้
นัดแต่ไปไปกับเซติ้นนี่นั่งหน้ารถนี่เซติ้นไลฟ์สดนี่ยังขึ้นเลย
อ๋อยัง
พามาทำไม
โอ้สปอยเลอร์เอก
<laughs> คนอย่างนี้นะ
สั่งมาจากไหนสปอยเลอร์
เออ
ที่ครอบ กับไอ้แก๊สไง
รู้ลม
ครอบถังแก๊สที่รถติดแก๊สอ่ะ
เออใช่ผมคิดว่าเป็นอะไรแต่ก่อนเนาะใช่อยู่
เดี๋ยวก็สรร
เนี่ยวันนี้เสียตินไม่อยู่ครับผมได้หลายคลิปนะครับเจ้าของมาเปิดไปเจอคลิปผมตกใจแน่นอนผมไม่ได้บอกว่าจะมาเลยครับเนาะ ไม่ได้บอกเสียตินว่าจะมาบอกนะครับวันนี้เรามาเลยเจอทั้ง หลายๆคนโอ้วันนี้มาเจอทุกคนเลยครับ
พูดธรรมวานนี่มันธรรมวานนี่เสียสุรัตน์ได้หลายคลิปเลย
เยอะ เยอะนี่ว่ะ
ได้หลายเลยนะเนาะ
<laughs> นี่ต้องชาร์จแบตถ่ายไปเรื่อยเลยครับคิดดู
แกถ้าถ้าแกเก็บทุกช็อตอย่างเงี้ย เพียบเลยแหละ
<laughs> ไม่เราไม่ค่อยมีเวลาพี่เนาะ
นี่แหละ ใหม่ๆอะผมก็อย่างนี้นะพี่
อืม
โอ้โหขยันถ่ายวันละสิบ
โอ้เสียลงวันละสิบมั้ง
อืม
กว่าสิบห้าใหม่ๆ
เอาทุกช็อต
เอาเลยถ่ายไปไงนะ
ที่ที่ที่ยังไม่ผ่านอะอัดอย่างเดียว
ผมได้อยู่เจ็ด จะจะแปดพันละ พันซับ
แล้วผมเข้าไปดูอยู่
อืมมันเพิ่งขึ้นมาช่วง เดือนที่แล้ว ผมก็ขยันลงหน่อยถ้าไม่ขยันลงก็ไม่ลงเนาะ
ถ้า
ขยันก็ลงอยู่เข้าอยู่
ถ้าถ้ามันทิ้งช่วงไปประมาณวันสองวันปุ๊บ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ผม
เรียบร้อยเลย
ผมโดนหลายครั้งนะผมทิ้งไปเป็นเดือนเป็นสิบห้าวันมันหายเนาะ
ครับนั่นแหละ มันหายพี่
อันนี้เพิ่งมาลงเดือนที่ผ่านมาเพิ่งได้ทำงานเนาะ แล้วก็ลงตลอด
มันหายปุ๊บแต่นี่เราก็เหมือนว่าเราต้องมาทำเหมือน
อ่
เริ่มเริ่มใหม่
เริ่มต้นใหม่
า
เออ
ตอนนี้น่าจะดังแน่นอนเพราะว่ามาเจอยูทูบเบอร์หลายคนอ่ะพูดจริงๆผมหน้าผมหน้าด้านครับเนาะ
ยี่ห้อยี่ห้อยูดีด้วย
<laughs> อยู่ดีนะ
ยูดี
เออ
ซื้อโซฟมอไซค์เนาะ
ตัง
ตังที่ไหนก็ตังเซมิมนั่นแหละ
ยืมไปสองร้อยไม่คืนเลย
อ้าวมีประเด็นนี้แล้วครับมีปัญหาแล้วก็
อ้าวเอาอีกแล้วอ้าว
เล่นแล้วคู่นี้ครับ
เอาแล้ว
ยืม
มาจะไปซื้อเหล้าให้อาจารย์ชูมา
ยืมตอนไหน
โอ้เมื่อวานครูเอาครูเอาละสองร้อยนะซื้อให้ช่างกินน่ะนะ
โอ้ลืม
อ่าผมสมทบทุนให้อาจารย์ชูด้วยนิดนึง
ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ ลืมจริงๆ
เมื่อกี้ถ่ายคลิปแกละพี่เม่ม
ครับ
สมทบทุนนิดหน่อยเหล้าขาวอ่าอ่าใครไปหาพี่ชู
ครับ
ผมบอกแกอยู่เมื่อกี้เลย
นี่
อ่าเลยลืมลืมฟังอาจารย์ชู
อ๋อฝากให้อาจารย์ชูด้วย ขอบคุณอาจารย์ชูด้วยครับผม
ครับผม ผสมผสม
เพราะว่าวันเกิดอาจารย์ชู
ใช่วันนี้วันเกิดอาจารย์ชูก็อ่าก็เป็นน้องๆนะครับเนาะ
นี่เสียสุรัตน์คือ
เอ๊ะได้จ่ายไหมฮะไอ้ที่ยืมนั้นได้ให้
นอแกล้งลืม
หายไปสองร้อย
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตอนกินอยู่นั่นน่ะ
ใช่ครับ ว่าจะให้คืนใช่
ใช่ไหม
มาไปซื้อเหล้าให้อาจารย์ชู
บอกว่ามีอยู่ยี่สิบบาท เออเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้แล้วไม่ลืมหรอก
จริงเนี่ยพี่ชายอ่ะจริงเนี่ย
ยืมทางอื่นแล้วลืมนี่พอพอจะดราม่าเนี่ย
นี่ครับมาทวง
เชื่อไหม
มาแล้วมาอย่างนี้นะเนาะ
ผมว่าที่ผมเหตุผลว่าที่ผมไม่ให้ตังค์แกยืมเพราะอะไร
อืม
ชอบลืม
ลืม
สองเดือนเพิ่งเคยให้ร้อยเดียว
อืม
ใช่ไหม
โอ้นี่ก็คูดเปิดอะไรคนหนึ่งอีกแล้ว
เปิดประเด็นให้
ตอนที่ช่างซ่อมไมโครมาจำได้ไหมเมาวันนั้นน่ะ
อืม
อะ
ก็เมาไง
จำได้ไหม
เอาเมามันเลยลืม
อืม
จำได้ไหม
ให้ยืมตอนเมาเนาะ
เออ นั่นแหละ
นี่ครับบรรยากาศยูทูบเบอร์ที่มาช่วยพี่ พี่วงครับมานี่ช่วยทุกคนนะครับไม่ใช่ว่ามาถ่ายแต่ YouTube เนาะ <laughs> มาช่วยเป็นกำลังใจครับทุกคนมาเป็นสื่อครับอ่ะ
ต้องแกะฝา เอาลูกสูบขึ้นตั้ง้วาล์ว
โอ พี่วงเลยไม่เสร็จสักทีพี่วงเนาะรออะไร
เนี่ยตัวนี้ก็จะย้าย
เออเดี๋ยวจำได้แล้ว
แต่ต้องตัดออก
จำได้ยัง
จำได้แล้ว
มามา
ตัดออกได้นะ
เดี๋ยวยัง
ตัดออกไปก็ย้ายทำที่ใหม่
ตอนนี้กำลัง ได้ดาบนะตอนนี้
อืม
ยึดคอย
เออเดี๋ยวค่อยย้ายตำแหน่ง
ก็ได้นะเออเรามาโทรนิดคลิกเป็นเต็มนั่น
เพราะนี่มันตำแหน่งเก่าไงไม่ต้องย้ายแบบ
เออเพราะว่าแต่ก่อนมัน
ไอ้เหี้ยเป็น
ทุกเลยเนาะเราปีโรยเนาะ
ไม่ค่อยสะดวก
<laughs> เนาะพี่นิ่มเนาะอ่า
ไม่มีงานทำด้วย
ใช่
โอ้สิงโคเองโมอย่างนั้น
เพราะนี่ติดอยู่แล้ว
อ่า อ่ะพี่มิมพี่มิมมีรถหกล้อด้วยเอาวิ่งที่ไหน
มีครับมี มีอยู่กับป๋าตุงครับ
อ๋อตอนนี้วิ่งกว่าตรง
ครับผมทำงานกับป๋าตุง
อ๋อแล้วแต่เราเนี่ยคือถ่าย YouTube อย่างเดียว
ครับ
อ๋อไม่ไม่
ผมมีลูกชายขับครับ
โอ้ลูกชายขับเป็นแล้วนะโอ้รุ่นลูกชายเก่งนะนี่
ครับผม ลูกชายยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ถือว่ามีลูกชายที่ ช่วยพ่อแม่ได้นะอายุยี่สิบเอ็ดปีขับรถดำของพ่อคุณพ่อก็เดินถ่าย YouTube ครับ
ครับ
นะฮะ ต่อไปต้องเป็น
เวลาเจอด่าเอ้ยเวลาเจอด่าพ่อจะน้อยใจหน่อย
YouTube ชื่อดังครับ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะเป็นเรื่องปกติครับอ่า
ไอเรื่องน้อยใจกับลูกชายมันชนะแต่น้อยใจหรอก
เออ
ดีนะพี่นิ่มไม่ร้องไห้ต้องเจอพี่ชายน้ำตาคอเบ้า
เออ เออ เออ
ตาเขาเบ้าเลยบ่
เออ
เออ
ช่วงสมัยโดนวัยรุ่นใหม่ๆ
โอ้
เอาอาจารย์เอกเผากันแล้วครับเนี่ยเผาลงช่องผมแล้วครับเนี่ย <laughs> เอฟ ซี ผมได้ยินแน่รู้ทุกอย่างเนาะ
อยู่สังกัดดำกรีนครับ
ดำกรีนอ่ะอ๋ออยู่ดำกรีนอยู่กับปาตุง
ดำกรีน ครับผม
อยู่กับปาตุงครับเนาะพี่มิมก็มีรถ
ตุงมาสองปีแล้ว
หกล้ออยู่นู่นเนาะ
ครับ
อยู่กับปาตุงตอนนี้ได้ขุดไหม
ยังครับจอดครับ
จอดอ๋อยังจอดครับยังจอดไม่ใช่ยังขุดยังจอดเนาะ
ยังไม่ได้ขุดจอด
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาช่องพวกเราก็ช่องเสียรถคุณวิรัมก็อย่าลืมติดตามผมเพิ่มเรื่อยๆนะครับที่ใครไปดูช่อง
หนึ่งในนั้นก็มีผมแล้วแหละ
โอ้ขอบคุณเสียเอ็กครับหรือว่าเอ็กดัมซิ่งครับเนาะ ที่จะเข้ามาติดตามพวกเราครับแล้วก็
ผมดู TikTok บ่อยเด้
นั่นเขาพูดถึงเรื่อง YouTube ไป TikTok แล้ว
<laughs>
ไม่ก็แกชอบลง TikTok เนาะเลย
เออ เอายอดวิวโอ้เอาเอาเอายอดเอายอดยอดยอด
มา
sub
อืม
พอมันเข้าไปเยอะมันก็จะมีคนคน sub มาให้เราเนาะ อ่ะ มีโทรศัพท์เข้ามาครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ